สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Blue Technology และ Blue Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวโปรแกรมสำนักงานนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Microsoft Office นะครับ ซึ่ง Microsoft Office เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ในส่วนของการจัดงานในเรื่องของเอกสารนะครับ การคำนวณข้อมูลหรือการนำเสนอข้อมูลนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของตัวโปรแกรมงานนำเสนอนะครับ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Microsoft Office ซึ่งเป็นเวอร์ชันของโปรแกรม PowerPoint นะครับ ซึ่ง Microsoft Office PowerPoint เนี่ยผมคิดว่าทุกคนคงจะใช้กันอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะใช้ได้ไม่หมดทุกเมนูหรือทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ วันนี้บูเทคโนโลยีก็จะมานำเสนอในเรื่องของเครื่องมือหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยใช้เลย หรือบางคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่าคำสั่งนี้หรือการทำงานนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวการคัดวางรูปแบบนะครับ ตัวคัดวางรูปแบบนะครับว่าคืออะไรนะครับ มันจะเป็นรูปแปลงนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Format Painter นะครับ อยู่ในเมนูของหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของตัว Clipboard กลุ่มของเครื่องมือ Clipboard นะครับ กลุ่มของเครื่องมือ Clipboard ก็จะเป็นในส่วนของการทำซ้ำนะครับทำข้อความซ้ำนะครับ หรืออาจจะเป็นในส่วนของการย้ายก็คือการคัดลอกหรือการตัดนั่นเอง ในส่วนของตัวข้อความนะครับ แต่มันก็จะมีตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ ใต้ตัวเมนูคัดลอกอยู่นะครับ จะเป็นรูปแปลงเราเรียกว่าตัวคัดวางรูปแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ มันจะสีจางๆ สีเทาๆนะครับ เราเรียกว่ามันไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ มันจะถูกใช้งานก็ต่อเมื่อนะครับ เราพิมพ์ในส่วนของตัวอักษรลงไปนะครับ ซึ่งตัวเครื่องมือนี้นะครับ ก็จะมีทั้งตัว Microsoft Word Microsoft Excel แล้วก็ PowerPoint นะครับ ก็คือจะมีอยู่ในส่วนของตัวเครื่องมือที่อยู่ใน Microsoft Office ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานกันนะครับ การใช้งานก็คือเดี๋ยวเราพิมพ์ตัวข้อความไปก่อนนะครับ เราก็จะถึงในส่วนของเห็นตัวเครื่องมือนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า Microsoft Office Specialist เครื่องมือนี้นะครับก็จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ นะถ้าเราเอาตัว เมาส์ไปวางนะครับถ้าเราเอาตัวเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะมีตัว คำอธิบายของตัวเครื่องมือเกิดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเครื่องมือนี้ใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเครื่องมือที่เขาให้มาเนี้ยคืออะไรนะครับเขาก็บอกว่าตัวเครื่องมือ ตัวคัดวางรูปแบบนะครับก็คือจะเป็นการคัดลอกการจัดการรูปแบบจาก นะครับตัว จากที่หนึ่ง นะครับแล้วก็นำไปใช้อีกที่หนึ่งก็คือจากตัวต้นฉบับนะครับหรือตัวต้นทางเนี่ยไปยังตัวปลายทางนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคัดลอกนะครับรูปแบบตัวอักษร นะครับจากตัวต้นฉบับไปยังตัวอื่นๆนะครับซึ่งตัวรูปแบบเนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะครับสีตัวอักษรนะครับรูปแบบตัวอักษรขนาดตัวอักษร ต่างๆพวกนี้เราเรียกว่ารูปแบบทั้งหมดนะครับซึ่งในส่วนของตัวการ คัดลอกนะครับตัวอักษรเนี่ย เราจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งก็คือเราเรียกว่าการคัดลอก แต่การคัดลอกเนี่ยนะครับเขาจะได้ทั้งตัวรูปแบบแล้วก็ได้ทั้งตัวอักษรไปด้วยนะครับได้ทั้งตัวรูปแบบแล้วก็ได้ทั้งตัวอักษรไปด้วยแต่ทีนี้บางทีเราอาจจะไม่อยากได้ตัวอักษร เราอยากได้เฉพาะแค่ สีของตัวอักษร ตัวหนาของตัวอักษร หรือตัวเอียงของตัวอักษรพวกนี้นะครับโดยที่ตัวอักษรเนี่ยเดิมเนี่ยเราไม่เอา เราจะเอาตัวลักษณะรูปแบบของเขามานะครับ มายังอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมจะมีตัวหัวเรื่องของผมจะชื่อว่า Microsoft Office Specialist นะครับนะซึ่งทำตัวหนาเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาข้างล่างนะครับก็เป็นหัวหัวเรื่องรองนะครับก็คือจะเป็นหัวข้อย่อยนั่นเองนะครับผมอาจจะอยากที่จะพิมพ์คำว่า Blue Technology เสร็จแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนตัวต้นฉบับของเรานะครับให้เป็นตัวอักษรอย่างเช่นอาจจะมีในส่วนของตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะครับหรือเรามาที่เครื่องมือนะครับเรามาที่เมนูรูปแบบนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนลักษณะนะครับตัวอักษร ซึ่งลักษณะตัวอักษรพวกนี้เนี่ยเขาจะมีรูปแบบ ที่ Microsoft Word เนี่ยหรือ Microsoft PowerPoint หรือ Microsoft Excel เนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้อย่างเช่นผมอยากจะได้สีส้ม นะครับผมก็เลือกสีส้มมาทีนี้ตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ตัวคำว่า Blue Technology เนี่ยนะครับ อยากให้รูปแบบเหมือนกัน นะครับ อยากให้รูปแบบเนี่ยก็คือจะเป็นตัว พื้นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยสีส้มเหมือนกัน นะครับ ซึ่งวิธีหนึ่งก็คือเราก็ต้องลากคุมนะครับ แล้วก็มาที่ตัวเครื่องมือแล้วก็มาทำเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะจำไม่ได้ว่าเราไปทำไว้ที่ไหนนะครับ ไปเปลี่ยนหรือไปที่เมนูไหนเนี่ยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก็คือให้เราลากคุมในส่วนของตัวอักษรที่เป็นต้นฉบับ และเราก็มาที่ตัวเครื่องมือนะครับ ตัวคัดวางรูปแบบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ Copy ในส่วนของรูปแบบตัวอักษรมาวางไว้ที่ตัวปลายทางนะครับ ที่เราต้องการ ซึ่งเราจะไม่เอาตัวอักษรต้นต้นฉบับมา ถ้าเป็นการคัดลอกหรือการตัดนะครับ ตัวข้อความตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมาด้วย นะครับ มันจะมาด้วย แต่ทีนี้เราไม่เอาตัวอักษร เราจะเอาแค่เฉพาะรูปแบบนะครับ แล้วก็แค่ตัวเลือกมาที่ตัวแปลง นะครับ เราคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เอามาทานะครับ ก็คือเอามาลากคุมกับตัวอักษรปลายทางที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แค่นี้ตัวอักษรปลายทางเนี่ยจะมีรูปแบบที่เหมือนกันกับตัว ต้นทางของเราก็คือต้นฉบับนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือการแสดงในส่วนของเครื่องมือบางอย่าง นะครับ ในส่วนของตัว Microsoft Office นะครับ ที่เราจะมานำเสนอกัน ก็วันนี้ก็ ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันอื่นๆเราอาจจะมารีวิวในส่วนของตัวเครื่องมืออื่นๆให้ชมกัน นะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับที่ตัว Facebook นะครับ Blue Technology นะครับ อ่า ไอ เอ็น ที เอช นะครับ สามารถติดตามที่นี่ได้นะครับ หรือ จะติดตามที่ Blue Channel นะครับ ก็เป็นเพจของ Facebook เหมือนกันนะครับ ก็คือ facebook dot com นะครับ slash blue channel นะครับ หรืออาจจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ ก็คือ Blue Technology นะครับนะ Blue Technology เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของศูนย์สอบนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม Microsoft Office นะครับ ถ้าใครอยากที่จะ ทดสอบว่าตัวเองมีความรู้ในส่วนของ Microsoft Office มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็สามารถมาทดสอบกับเราได้ เราก็เป็นศูนย์สอบด้วยนะครับ หรืออาจจะติดตามได้อีกทางหนึ่งก็คือ ที่โรงเรียนฝึกอาชีพดินแดงหนึ่ง นะครับ เรามีสอนในส่วนของตัวโปรแกรมสำนักงานนะครับ ก็สามารถที่จะ ไปสมัครได้นะครับนะ ก็ วันนี้ก็ขอจบ นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ